ครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก มีนานะครับ เป็นวันที่ แปดสิบสาม ของการสวดมนต์นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก มีนา สองห้าหกแปด เป็นวันที่ แปดสิบสาม ที่ข้าพเจ้านาย Jirapong Louchai ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและจริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเวสุอัจฉขันจันตุเทวตาสัทธัมมามุนิวาจัสสะสุนันตุสักขโมกทังสักเคกเมจารูเปคิริสิขระตเตจันตาลิเขวิมาเนทีเประเถจคาเมตลุวนะคหาเนเคหาวัตุมหิเขเตภุมาจยันตุเทวาชระธารมะวิสเม ยักขะขันธปานาคาติสันตาสันติเกยังมุนิวรจนังสาทโวเมสุนันตุธรรมสวนกโรยัมพทันตาธรรมสวนกโรยัมพทันตาธรรมสวนกโรยัมพทันตาบทที่สองบทบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสกาเลนะพุทธาภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะธัมมาภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะสังฆังภิปูชยามะบทที่สามอระบทกราบพระรัตนตรัยอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ บทที่สี่บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดไตรสรณคมปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หกบทสวดสัจจกิริยคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจเวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุบทที่เจ็ด พุทธานุสติอิติปิโสภควะอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจนะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัตตาเพรมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกอุปนยิโกปัจจตังเวทิสัพโพวิญญูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิธรรมจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสบุคลาเอสัพภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกาลนิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบรัตนสูตรยานิทพุตานิสมาคตานิภุมานิวายานิวาอันตริเขสัพเพวภูตาสุมานาภวันตุอโถปิสกันจสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมธาสัพเพเมตังกโรธามนุสยาปชายทิวาจารโตจะหารันติเยภริงตัสมาหิเนรคตะอัปปมตายังกินจิวิตังอิทะวาหุราวาสเคสุวายังวรัตนาปณีตัง นะโนสมังอธิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนาปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยถาคชาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตัง เอเตนะสัจจวเทนะสุวัติโหตุยัมพุทธเสฏโฐปริวะนะยีสุจิงสมาธินะนันตลิกกัญญมหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตาปัสสถาจันตาลิเอตานิยุคานิโหติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหภรานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตาเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยสุปยุตตามนัสสาทัพเหนะนิกามิโนโคตมัสสาสนัมหิเตปฏิปตาอมตังหิ วิคันหะรัฐามุนานิพุติงพุชมนาอิทัมปิ สังเครัตนังปณีตาเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยตินทักขิโลปทวิงสิโตสิยาจตุพิวาเตปิอสัมปกัมปิโย ตถูปมังสัมปุริสังวาทามิโยอริยสัจจานิอเวจะปัสสติอิทัมปิสังเครัตนังปณีตาเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตโหติปุสปปมัตตานะเตภวังอัฏฐมมาทิยันติอิทัมปิสังเครัตนังปณีตาเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ สหวสทัสนาสัมปทายตยสุธัมมาจะหิตาภวันติสกายทิฏฐิวิจิกิตติตัญจะศีลปตาวาปิยะทัตถิกินจิตหูปหาปาเยหิจะวิปมุตโตชะ จาพิฐานานิอภัพโภกตุงอิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุกินจาปิโสกัมมังกโรติปปะกังกายานะกายนะวาจาทุตะจะ เจตสาวาอภัพโพโสตัสสปฏิชาทายะอภัพพตาสินทปัสสะวุตาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ วนะปุคเพยถาภูสิตเตคัม กิหามนะเสปัทมสมิงคิมเหตถุปมังธรรมวราอเทสยินิพพานคามิงปรมัต ถิต ยะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวโรวรัญญูวระโทวรหาโรอนุตตโรธรรมวราอเทสยิอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนางปุรณังนวังนัตถิสัพพวัง วิตตายิตา ยะติเกภวิสมิงเตขีนาพีชาอวิรุหิฉันทานิพันติธีรายถายัมปฏิโปอิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจจวะเทนะสุวัติโหตุยานิทาภูตานิสมาคตานิภุมานิวายานิวาตลิเขตถา มนุสสาปูชีตังพุทธังนัมสสามาสุวัติโหตุ ยานิทาภูตานิสมาคตานิภุมานิวายานิวาตลิเขตถาคตังเทมนุสสาปูชีตังธัมมังนัมสสามาสุวัติโหตุ ยานิทาภูตานิสมาคตานิภุมานิวายานิวาตลิเขตถาคตังเทวมนุสสาปูชีตังสังฆังนัมสสามาสุวัติโหตุ อารานาติยบทที่สิบเอ็ดอาตานาปิยปิยปริต สัพพะโลคาวินิมุตโตสัพพะสันตาปวัชชิโตสัพพะเวรมติกันโตนิพุตโตจตุวังภวะสัพพิติโยวิวัชตุสัพพะโลโควินัสตุมาเตภววันตรายโยสุขีทิคายุโกภวะอภิวานันทสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัตันติอายุวันโนสุขังพลัง บทที่สิบสองอาทิตยปริยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาขยายังวิหารติขยาสีเสสัท ทิงภิกขุสหัสเสนะตันตละโขภควาภิกขุอมันเตสิสัพพังภิกขเวอทิตัง กิจจภิกขเวสัพพังอทิตังจักขุ ภิกขเวอทิตังรูปาทิตาจักขุวิญญาณาทิตังจักขุสัมผัสโสทิโตยังปิทังจักขุสัมผัสสะปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตเปทิตังอตินะอทิตังอทิตังราคะคินาโทสกินาโมหกินาทิตังชาติยาจระมาลาเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอทิตันติวาตมิโสตังทิตังคาทาทิตาโสตวิญญาณังทิตังโสตสัมผัสโสทิโตยังปีทางโสตสัมผัสสะปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตเปทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะคินาโทสกินาโมหกินาทิตังชาติยาชระมาลาเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอทิตันติวาธมิกานาทิตังคันธาทิตาคณวิญญาณาทิตังคณสัมปัสโสทิโตยังปีทังคณสัมปัสสะปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปีทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะคินาโทสกินาโมหกินาทิตังชาติยาชระมาลาเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอทิตันติวาธมิ ชิวหาทิตาลหาทิตาชิวหาวิญญาณาทิตังชิวหาสัมปัสโสทิโตยังปีทังชิวหาสัมปัสสะปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปีทิตัง อธิเกนะอทิตังอทิตังราคะคินาโทสกินาโมหกินาทิตา อทิตังชาติยาชระมาลาเนนะโสกิหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอทิตันติวาธมิ กายโยอทิโตโหทพาทิตากายวิญญาณาทิตังกายสัมผัสโสทิโตยังปิทังกายสัมผัสสะปัญจยาอุปชติเวทยิตัง สุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปีทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะคินาโทสกินาโมหกินาทิตังชาติยาชระมาลาเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอทิตันติวาธมิมโนทิโตธัมมาทิตามโนวิญญาณาทิตังมโนสัมผัสโสทิโตยังปิทังมโนสัมผัสสะปัญจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปีอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะคินาโทสกินาโมหกินาอทิตังชาติยาชระมาลาเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอทิตันติวาธมิเอวังปัสสังภิกขเวสุตวาสาวโกจักขุสมิงปีนิพินทติรูเปสุปีนิพินทติจักขุวิญญาเนปีนิพินทติจักขุสัมผัสเสปีนิพินทติยัมปีทังจักขุสัมผัสสะปัญจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติ โสตัสมิงปีนิพินทติสัทเทสุปีนิพินทติ โสตวิญญาเนปินิพพินทติโสตสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังโสตสัมผัสสะปัญจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปีนิพพินทติคันนัสมิงปีนิพพินทติคันเทสุปีนิพพินทติคันธวิญญาเนปินิพพินทติฆานะสัมผัสเสปีนิพพินทติยัมปิทังฆานะสัมผัสสะปัญจยา อุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปีนิพพินทติชิวหายะปีนิพพินทติ นะเสสุปีนิพพินทติชิวหายวิญญาเนปีนิพพินทติชิวหาสัมผัสเสปีนิพพินทติยัมปิทังชิวหาสัพพสัพปัญจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปีนิพพินทติกายสมิงปีนิพพินทติโพธัพเพสุปีนิพพินทติกัญญาวิญญาเนปีนิพพินทติกายสัมผัสเสปีนิพพินทติยัมปิทังกายสัมผัสสะปัญจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปีนิพพินทติ มนัสมิงปีนิพพินทติธัมเมสุปีนิพพินทติมโนวิญญาเนปีนิพพินทติมโนสัมผัสเสปีนิพพินทติยัมปิทังมโนสัมผัสสะปัญจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปีนิพพินทตินิพพินทังวิรัชติวิราคาวิมุตติวิมุตตสมิงวิมุตตามีติญาณังโหติขีนาชาติวุฒิตังปรมัตตริยังกตังการณียังนาปรังอัตตายาติปชานาติติอินทมโวจัพภควาอันตมนาเตภิกขุภควันโต ภาสิตังอภินันทุอิมามินจปนะเวยกรัสมิงพยามาเนตัสสะภิกขุสหหัสสานุปทายะอาสาเวหิจิตตานิวิมุตตินสูติ บทที่สิบสามอนัตตลักขณะ <coughs> สุตตังเอวัมเมสุตตังเอก เอกังสมยังภควาพาราณสียังวิหารติอิสิปตเนมิหัตเยตตะระโขภควาปัญจวัคคีเยภิกขุมันเตสิรูปังภิกขเวนัตตารูปัญจหิทังภิกขเวอัตตาภวิสานะยิทังรูปังภาทยะสังวัตเตยระเพตัจจรูเปเอวัมเมรูปังโหตุเอวัมเมรูปังมาโหสินติยสมาจโขภิกขเวรูปังนัตตาตัสมารูปังภาทยะสังวัตตินะจรภติรูเปเอวัมเมรูปังโหตุเอวัมเมรูปังมาโหสินติเวทนานัตตาเวทนาจหิทังภิกขเวอัตตาภวิสานะยิทังเวทนาภาทยะสังวัตเตยระเพตัจจเวทนายะเอวัมเมเวทนาโหตุเอวัมเมเวทนามาโหสินติยสมาจโขภิกขเวเวทนานัตตาตัสมาเวทนาภาทยะสังวัตตินะจรภติเวทนายะเอวัมเมเวทนามาโหตุเอวัมเมเวทนามาโหสินติสัญญานัตตาสัญญาจหิทังภิกขเวอัตตาภวิสานะยิทังสัญญาภาทยะสังวัตเตยระเพตัจจสัญญายะเอวัมเมสัญญาโหตุเอวัมเมสัญญามาโหสินติยสมาจโขภิกขเวสัญญานัตตาตัสมาสัญญาภาทยะสังวัตตินะจรภติสัญญายะเอวัมเมสัญญาโหตุเอวัมเมสัญญามาโหสินติสังขารานัตตาสังขาราจหิทังภิกขเวอัตตาภวิสังสุนะยิทังสังขาราภาทยะสังวัตเตยุง ละเพตจะสังขาเรสุเอวัมเมสังขาราโหตุเอวัมเมสังขารามาเหสุนติยสมาจโขภิกขเวสังขารานัตตาตัสมาสังขาราภาทยะสังวัตตินะจรภติสังขาเรสุเอวัมเมสังขาราโหตุเอวัมเมสังขารามาเหสุนติ วิญญาณานัตตาวิญญาณัญจะหิทังภิกขเวอัตตาภวิสานะยิทังวิญญาณาภาทยะสังวัตตินะจะ ละปติวิญญาณเอวัมเมวิญญาณังโหตุเอวัมเมวิญญาณังมาโหสินติยัสมาจโขภิกขเววิญญาณานัตตาตัสมาวิญญาณังภาทยะสังวัตตินะจะละปติวิญญาณเอวัมเมวิญญาณังโหตุเอวัมเมวิญญาณังมาโหสินติตังกิมยถาภิกขเวรูปานิจา อนิจจังวาติอนิจจังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริมัตถมังกาลังนุตังสมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอันตาติโนเหตังพันเตตังกินมยถาภิกขเวเวทนานิจจาวานิจจาวาติอนิจจังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริมัตถมังกาลังนุตังสมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมินาเมโสอันตาติเอวัมเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญาทัพปัง เอโสหามัสมิเอโสเมอันตาติโนเหตังพันเตตังกินมยถาภิกขเวสัญญานิจจาวานิจจาวาตินิจจังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริมัตถมังกาลังนุตังสมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอันตาติโนเหตังพันเต ตังกินมยถาภิกขเวสังขารานิจจาวานิจจาวาตินิจจังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริมัตถมังกาลังนุตังสมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอันตาติโนเหตังพันเต ตังกินมยถาภิกขเววิญญาณานิจจาวานิจจาวาตินิจจังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริมัตถมังกาลังนุตังสมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอันตาติโนเหตังพันเตตัสมาติหาภิกขเวยังกินจิรูปานิคัมปัจจุปันนาจตาวาปหิตาวาโอราริกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวัญญสุเรสันติเกวาสัพพัง รูปังเนตังมะมะเนโสหามัสมินะเมโสวันตาติเอวเมตังยถาภูตังสมปัญญยถาปปังยากาจิเวทนาทิขปัจจุปันนาจตาวาปหิตาวาโอราริกาวาสุขุมาวาหินาปณิตาวัญญสุเรสันติเกวาสัพพังเวทนาเนตังมะมะเนโสหามัสมินะเมโสวันตาติเอวเมตังยถาภูตังสมปัญญยถาปปังยากาจิสัญญาทิขปัจจุปันนา อัจตาวาพาหิตาวาโอราริกาวาสุขุมาวาหินาปณิตายันทุเรสันติเกวาสัพพาสัญญาเนตังมะมะเนโสหามัสมิ เมโสวันตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายถาปปังเยเกจิสังขาราทิขจุปนาจตาวาพาหิตาวาโอราริกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวันทุเรสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหามัสมิ เมโสวันตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายถาปปัง ยังเกนจิวิญญาณาทิขจุปนาจตาวาปชาวาโอราริกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาสัน ยันทุเรสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหามัสมินะเมโสวันตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายถาปปัง เอวังปะสังภิกขเวสุตวาริยสาวโกรูปสมิงปีนิพินทติเวทนายาปีนิพินทติสัญญายปีนิพินทติสังขาเรสุปีนิพินทติวิญญาณสมิงปีนิพินทตินิพินทังวิรชติวิราคาวิมุตจติวิมุตตสมิงวิมุตตามิติญาณังโหติขีนาชาติวุติตังปรมัจจริยังกตังการณียังนาปาระอัฏฐาตายติปชานาติติอินทมโวจะภควาอันตัมมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันตุอิมามินจะปนะเวยะกรัสมิงพยามะเนปัญจวัคคียานังภิกขุนาอนุปทายะอาสาเวหิจิตตานิวิมุตจิงสูติ